หันไปทีดีหันไปทีสิ ดู ช่างภาพ เหมือนเปรียบเลยค่ะ เก่งจังเลยดูดิ เหมือนเป๊ะเลย ภาพวาดทั้งนั้นเลย คนรอเป็นแถวเลยค่ะ นี่นะคะที่อยู่ของ ช่างภาพดูเหมือนจริงๆ เหมือนมากเลย
โอเค
นี่ขออนุญาตแล้วนะคะน้องนิวเคยออก โทรทัศน์วาดรูป
เครียด ทำไงให้มีพลัง
ภาพคมชัดเลย
ยังไม่หมด
นี่แค่ปลายมีดนะคะเพื่อนๆ ยังวาดเป็นรูปเป็นร่างได้เลย ขอดูหน้าหน่อยครับ นี่ลง YouTube นะ น้องนิว ดู ปลายมีด มือต้องนิ่ง วาดภาพตามวันเดือนปีเกิดค่ะ ไม่น่าเชื่อนะเก่ง ศิลป์ไง อ๋อลูกชายก็ก็วาดภาพนี้แหละค่ะ ศิลป์เหมือนกันแต่ เขา สุดท้ายก็ทำอาหาร ไอ้ที่สวีเดนไม่เป็นเมืองเปิดไง เขาไม่เป็นเมืองเปิดไอ้ไอ้รับ แบบนี้โอ้ดูที่หน้า ดูเพื่อนๆปลายมีดนะ ไม่น่าเชื่อ ศิลป์จริงๆ Jättefin.
Ja, det, han är duktig. Ja, det är helt otroligt.
<laughs> แฟนบอกว่าแฟนบอกว่าไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าเก่งนะปลาปลายมีดดูดิ ผ่านน้ำเน็ต
Mm.
น้องนิวพัก ทัก ทักษกร สมคิด
นี่เป็นสีอะไร
ยืนในธุรกิจการงานชีวิตครอบครัวอายุยืนยาวนะคะ แล้วก็ต้นไผ่ชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็โชคลาภนะคะ
ไอไอซูเลน
มุมขวาเมตตามหานิยมค่ะสีเขียวสีฟ้าสุขภาพดีอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
Ja.
ดวงอาทิตย์หมายถึงเขาเรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ มีโชคลาภวาสนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนกนกหมายถึงพลังชีวิตนะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของคนในครอบครัวค่ะ เดินก้าวบ้านเนี่ยอยู่ทางขวามือนะคะ เสร็จแล้วจบแล้ว